เกมเล่นเราหรือเราเล่นเกม
ฮ่าเสร็จแล้วก่อนจะแก้โจทย์ได้งงอยู่ตั้งนานแน่
อ้อมจ๊ะเดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อของแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
อ้อมทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
ทำเสร็จแล้วค่ะแม่
บอกโอมด้วยนะว่าอย่าเล่นแต่เกมจนลืมทำการบ้านนะถ้าน้องไม่เข้าใจตรงไหนก็ช่วยสอนน้องหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะแม่
โอ้โหด่านนี้ง่ายๆโอ้โหด่านนี้
โอมโอมทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
ง่ายๆ
โอมโอมได้ยินพี่ไหมเนี่ย โอม
ครับมีอะไรเหรอครับ
พี่จะฟ้องแม่นะว่าเล่นแต่เกมไม่สนใจคนอื่นเรียกก็ไม่ได้ยินการบ้านก็ไม่ยอมทำเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่อ้อมพี่อ้อม
อืมอย่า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 มาเกาะขาพี่นะเนี่ย
โอ้พี่อ้อมอย่าไปฟ้องแม่สิครับ
ไม่รู้ล่ะจะฟ้อง ใครมากันน่ะ มาแล้วค่ะ
อ่ะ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 มันออกมาแล้ว
มาบ้านอ้อมจะให้อ้อมช่วยสอนการบ้านให้สินะเนี่ย
ฮ่าฮ่าถูกต้องเพ่งเพ่ง
สอนนะไม่ใช่ทำให้หรือให้ลอกน่ะ
แหม แหมรู้ทันอีกแล้วอ่ะ
ก็มันอยู่บนหน้าผากของนายเลยน่ะมะนง
แหมก็ทำให้ดูในสมุดเราสักข้อสองข้อไงเราก็จะทำได้เองแหละ
ไม่ไม่ไม่อยาก
โห ใจร้ายโอมเล่นเกมนี้ด้วยเหรอไหนไหนไหนขอพี่เล่นบ้างเด้
โอ๊ย
สุดยอดเจ๋งเป้งสุดๆ
หยุดเล่นเกมเดี๋ยวนี้เลยนะทั้งสองคนเนี่ย
โอ้ย เจ็บนะเนี่ยมาทุบหัวเราทำไม
ก็ตะกี้นายบอกว่าจะมาทำการบ้านแล้วไงไปเล่นเกมล่ะ
เอานะเดี๋ยวค่อยทำก็ได้มันก่อนเด้
งั้นนายก็ไปเล่นที่บ้านนายสิจะมาชวนโอมเล่นเกมด้วยทำไมล่ะ
อะไรกันโอมก็นั่งเล่นเกมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเราไม่ได้มาทำอะไรหน่อย
ก็ฉันกำลังไล่โอมไปทำการบ้านอยู่เนี่ยนายก็ชอบแต่เรื่องไร้สาระแบบนี้แหละนะ
ไม่ได้ไร้สาระสักหน่อยเล่นเกมอ่ะก็ได้ฝึกสมองประลองปัญญานะจะบอกให้
กลับมาแล้วจ้า
หืม
ไร้
ทำอะไรกันอยู่แล้วเด็กๆเสียงดังเชียว
ไม่ได้ไร้สาระ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆแล้วมีอะไรกันเหรอ
พ่อคะพ่อคะหนูอยากจะถามคุณพ่อเกี่ยวกับการเล่นเกมนะคะหนูไม่เห็นว่าเกมจะมีประโยชน์อะไรอย่างที่มะโหน่งพูดเลยอ่ะมันมีข้อดีอะไรบ้างเหรอคะ
อืมเอาน่าเอาน่าใจเย็นๆทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งคุณและโทษทั้งนั้นละจ้ะขึ้นอยู่กับความพอดีและความเหมาะสมจ้า การเล่นเกมก็เช่นกันมีทั้งข้อดีข้อเสียเอาเป็นว่าพ่อจะสรุปให้ฟังก็แล้วกันนะ เกมบางอย่างเนี่ยก็จะช่วยเราฝึกการคิดวิเคราะห์ฝึกการวางแผนตั้งแต่การเลือกตัวละครที่เราต้องการเล่นหาสถานที่และ monster ในการเก็บค่าประสบการณ์ให้เหมาะสมกับความสามารถของตัวละครที่เราเล่นก็จะทำให้เราเก่งเร็วขึ้นรวมถึงเกมออนไลน์ที่อยู่ในรูปแบบของเกมกระดานก็ช่วยฝึกทักษะไหวพริบและสติปัญญาได้เป็นอย่างดีฝึกการเข้าสังคมเนื่องจากเกมออนไลน์เป็นเกมที่ต้องเล่นกับผู้อื่นจึงต้องมีการปรับตัวมีการทักทายเพื่อทำความรู้จักเพื่อนใหม่ในเกมออนไลน์บางเกมนั้นเนี่ยก็จะมีชาวต่างชาติเล่นอยู่ด้วยเราก็จะสามารถพูดคุยผ่านทางเกมออนไลน์กับพวกเขาโดยการใช้ทักษะภาษาอังกฤษเป็นการพูดคุยฝึกภาษาและเล่นกับเพื่อนต่างชาติได้อีกด้วยนะจ๊ะฝึกการทำงานเป็นทีมและรู้จักแบ่งหน้าที่เพราะตัวละครแต่ละตัวมีจุดเด่นหรือมีความเก่งกาจต่างกันออกไปเช่นเล่นเป็นอาชีพพ่อค้าก็จะต่อสู้ไม่เก่ง แต่จะเด่นด้านค้าขายซื้อของได้ราคาถูกหาเงินเข้าทีมได้เยอะ ส่วนอาชีพ fighter ก็เด่นด้านต่อสู้มีความอดทนต้องเป็นกองหน้าให้เพื่อนๆส่วนอาชีพอื่นที่อ่อนแอกว่าเช่นอาชีพนักเวทที่สามารถโจมตีได้รุนแรงโจมตีระยะไกลแต่พลังป้องกันต่ำจะตกเป็นเป้าหมายของอีกฝ่ายได้ง่ายจึงต้องมี fighter คอยกันด้านหน้า อีกข้อหนึ่งก็คือการฝึกขอโทษและให้อภัยผู้อื่นการเล่นเกมออนไลน์ต้องเล่นกับผู้เล่นคนอื่นๆที่ login เข้าสู่เกมมาเล่นด้วยกันเป็นจำนวนมากๆหลายๆคนอาจจะมีจุดประสงค์เดียวกันมีการกระทบกระทั่งกันด้วยความไม่ตั้งใจ ที่พูดมาทั้งหมดเห็นไหมว่าเกมน่ะมีข้อดีเหมือนกันนะ
เห็นไหมล่ะอ้อมคุณลุงอ่ะยังบอกว่าเกมมีประโยชน์เลยแล้วพูดถูกหรือเปล่า
มะโหน่งที่ลุงพูดไปก็จริงแต่ยังไงเนี่ยข้อเสียของเกมก็เยอะกว่าข้อดีนะ
เออ เหรอครับ
เล่นติดจนกลายเป็นการเสพติดเกมเล่นทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมหลับยอมนอนทำให้ร่างกายทรุดโทรม พอเล่นเกมจนไม่ได้นอนเวลาไปเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่องเพราะร่างกายเหนื่อยล้าจากการเล่นเกมทั้งคืนต้องการพักผ่อนก็หลับในเวลาเรียนติดเกมจนไม่เป็นอันเรียนโดดเรียนไปเล่นเกมเสียการเรียน เมื่อได้เล่นเกมออนไลน์ก็จะพบกับสังคมใหม่ที่มีผู้คนในหลากหลายรูปแบบมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันซึ่งก็มีโอกาสจะถูกคนในเกมออนไลน์หลอกลวงได้ลุ่มหลงไปกับสังคมของเกมออนไลน์กับบุคคลที่พูดคุยผ่านทางอินเทอร์เน็ต เกิดความรุนแรงทางด้านการแสดงออกลักษณะอุปนิสัยและอารมณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มตวาดคนอื่นโมโหหงุดหงิดง่าย และบ่อยครั้งที่มีเด็กชื่นชอบสังคมเกมออนไลน์มากซะจนไม่ใส่ใจเพื่อนที่อยู่รอบตัวจนเพื่อนๆเริ่มออกห่างไม่ใส่ใจตนเองเช่นกันก็ทำให้กลายเป็นเด็กปิดตัวเองปฏิเสธสังคมไปเลยก็มีนะ นอกจากนี้ยังอาจเสียเงินไปกับบัตรเติมเวลาเพื่อเล่นเกมหรือค่าชั่วโมงอินเทอร์เน็ตไม่ยอมซื้อข้าวกินเพราะเอาเงินที่ได้มาไปเล่นเกมทำให้สุขภาพเสียได้ง่ายถ้าจ้องจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานก็จะทำให้สุขภาพดวงตาและสุขภาพร่างกายของเราแย่แล้วโรคอื่นๆก็จะตามมาเช่นโรคเครียดโรคกระเพาะไมเกรนและอีกมากมายทีเดียวเห็นหรือยังว่าเกมนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสียขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและความพอดีอย่างตอนนี้พวกลูกเล่นเกมซะจนละเลยไม่ทำการบ้านอันนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็นข้อเสียจริงมะ
ครับ